เล่นกันเลยนะคะ
ครับ
แอลกอฮอล์
ครับ
น้องเจม
กรอบก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น
ใช่ที่อยากได้เลย
เรา ได้เลยนะคะเพราะว่ารายได้ทุกบาททุกสตางค์เราไปมอบ
รอยำลูกชิ้นอาจจะนานนิดนึง
ใช่แล้วครับ
นี้ก็อร่อยเหมือนกัน
ตอนนี้นะครับน้องก้าวไกลมาแล้วค่ะ ก้าวไกลมา นะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรานะครับก็ต้องมอบหน้าที่นะครับให้กับดีเจของเรา
โซนต่อไปรออยู่นะคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวไปพบกับพี่แซมนะคะ
เจมส์แล้วก็พี่เจมส์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ผมชอบการแต่งตัวของพวกผมมากเลยนะครับลักษณะเหมือนกิ้งก่าอ้วน
หรือว่าจะเอายำ
น่ารักอ่ะ
กินแล้วกินนี้ดูบ้างนะ
ครับผม
กินบ้างก็ได้นะครับเก็บได้
เป็นโซนที่สามารถกำหนดชะตาชีวิตของคุณได้ เพราะว่าถ้าเกิดคุณมาทำบุญที่สภากาชาดไทยนะแล้วเดินผ่านไปหน่อยเนี่ยก็จะเจอพวกผมสถานีเบียร์เดินผ่านไปครับเจอพวกผมเด็กธรรมศาสตร์รังสิตนะฮะแล้วหันขวาปุ๊บเจอตาวิเศษเห็นนะเจอของนี่แหละดนตรีนะครับ โอ้เดินไปปุ๊บเจออาจารย์ช้างครับทศพรศรีตุลา ครับผม ใช่ครับผมไปบริจาคให้คนที่ประสบภัยน้ำท่วมครับรวมถึงเข้าโครงการของผมด้วยนะครับโครงการช่วยเด็กกรุงเทพเช็คค่าห้องครับ
โอเค
นี่เลยครับนี่เลย ซึ่งผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าอยากจะเอาเงินเดือนทั้งหมดทั้งปีนี้เข้าไปในตู้บริจาคนี้มากๆเลยครับ ซึ่งดูร่อยหรอมากถามว่าทุกวันนี้เงินเดือนเราเท่าไหร่กรอบปีศาจจากข้างใน
มีกรอบปรุงเครื่องนะครับหรือว่าจะเป็นยำหมูก็ได้นะครับหรือว่าจะยำลูกชิ้นนะครับยำ